ยืนยันชูวิทย์กลับไทย แต่ไม่ได้คัมแบ็ควงการ ยืนยันกลับไทยแน่ จากกรณีที่นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ อดีตสส.พัทลุงโพสต์ข้อความผ่านเพจเฟซบุ๊กระบุว่า เช้านี้ผมไลน์หาคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ กัลยาณมิตรของผม คุณชูวิทย์ตอบว่ากำลังจะกลับเมืองไทยแล้ว กลับเมื่อไหร่จะแวะไปกราบคุณนิพิฏฐ์ ผมดีใจรอคุณชูวิทย์กลับมา ภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมืองและจอมแฉชื่อดังออกมาเปิดเผยว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งตับระยะที่ 5 และประกาศยุติการแฉก่อนเดินทางไปรักษาตัวที่ต่างประเทศพร้อมกับลูกสาว เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้สอบถามกรุ๊ปไลน์แจ้งข่าวป๋าชูว่านายชูวิทย์จะกลับประเทศไทยจริงหรือไม่ โดยเลขาส่วนตัวได้ตอบกลับมาว่าเป็นการพูดคุยว่ามีแผนจะกลับไทยเท่านั้นครับ เพราะมีธุระต้องจัดการ แต่ไม่ได้กลับมาคัมแบ็ควงการอะไรนะครับ ยังคงต้องรักษาตัวต่อเนื่อง ขออนุญาตไม่ออกมาพูด หรือคอมเมนต์ประเด็นทางสังคมอะไรครับ